ร้าน Bew pakorn ช็อปจำหน่ายสินค้าใน map animedefenders มีทั้งตัวละคร Secret buff Almighty ตัวธรรมดา gem และ reroll หรือหากใครเล่น map Toilet Tower Defense map Blox Fruits ก็มีสินค้าจำหน่ายอีกมากมายเช่นเดียวกัน บริการรวดเร็ว ส่งไว หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand อีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมยมทูตที่เก่งที่สุดในโซน Society นะครับผมเอ่อเป็นยมทูตที่มีอายุเยอะที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือปู่นะครับผมยามาโมโตะเกนริวไซนะครับนี่เลยนะครับกัปตัน Commander ไคนะครับผมนี่น่าจะเป็นร่างเขาเรียกว่าอะไรนะบังไคนะครับผมร่างบังไคนะครับอันนี้ก็เสียแขนโอ้ให้เห็นแขนโอ้ไม่ให้เห็นแขนอย่างนี้เลยเหรอโอ้เอาวะเนี่ยครับดาบก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมดาบตอนบังไคเนาะอันนี้จะเป็นระดับ ultimate นะครับผมแล้วก็ buff นะผมจะเป็น buff กิจนะครับคิวเนี่ยน้องก็ไปคิวเอ่อฟาร์มคิวมาแล้วนะครับผมหมื่นห้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ stat ในการรีวิวนะครับผมก็จะเป็น damage double S นะครับ cooldown double S นะครับแล้วก็ระยะ S ลบนะครับผมนี่เลยนะครับ double S S ลบ double S นะครับผมนี่เลยนะครับตัวของ skill ที่นะครับผมตอนนี้น้องยังไม่อัพเนาะอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้น่าจะ bug นะครับอันนี้เดี๋ยวขอไม่อัพแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า skill T แบบไม่อัพเนี่ย damage จะประมาณเท่าไหร่เนาะ blessing นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราดู blessing นะนี่เลยนะครับก็ทำไมมันดูโอ้อ๋อมือข้างซ้ายจะเป็นไฟนะครับผมส่วนข้างขวาก็ถือดาบสนิมนะครับแบบนี้อุ้ยทำเขาทำดาบสวยนะเนี่ยถ้าเราดู detail ดีๆอ่ะโอ้อุ้ยทำดาบสวยอยู่นะโอ้ประมาณนี้ครับผมวิธีการหาในส่วนของปู่นะครับผมก็คือเราต้องไปสุ่มในตู้ summon นะครับนี่เลยนะครับปู่เนี่ยจะอยู่ในตู้สองนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นระดับ mythic มั้งใช่ไหมปู่เนี่ยจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเก่ามากเลยนะน่าจะเป็นระดับ mythic นะครับก็มันจะเป็นระดับ mythic นะครับผมก็รอให้มันเข้าตู้หนึ่งกับตู้สองได้นะครับผมนี่เลยนะครับสามารถไปหากันได้นะแล้วก็ Evo นะครับผมของ Evo เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของเนี่ยครับเราสามารถหาได้จาก crafting นะครับผมนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาเลยครับผมเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานะครับนี่เลยนะครับผมจะใช้เป็นในส่วนของอันนี้นะครับนี่เลยดาบของปู่นะครับผมปู่ยามาโมโตะนะครับผมนี่เลยนะครับใช้วิญญาณนะครับผมในการ craft นะครับผมใช้วิญญาณเก้าสิบอันเนาะวิญญาณเนี่ยหาจากประตูนะครับผมประตูใหม่นะครับผมของบลีดนะครับผมนี่เลยโซโซโซไซตี้นะครับผมอันนี้เลยนะครับผมวิธีการหาประตูเนี่ยก็จะไปที่ story นะครับผมนี่เลย อยู่ด่าน Society เนาะแล้วก็เป็น Infinite นะครับผมไป เอ เอฟ เค กันได้นะครับ แนะนำว่า เอ เอฟ เค จะดีกว่านะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมเลยครับผมว่าปู่นะครับผมจะเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม reroll ใน map Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมขอเสนอนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและก็สะดวกสบายขึ้นนะครับผม UgPhone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถปล่อยบอท auto farm เกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอมนะครับผมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ก็กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับผมราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสิบบาทนะครับถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมหรือใส่โค้ดนะครับ ยู จี เก้าสี่ ตัวนะครับผมเพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทต่อหนึ่งครั้งนะครับโอเคเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับอ้อเมื่อกี้นะครับตอนอยู่ล็อบบี้เอฟเฟกต์มันไม่เห็นนะครับโหพออยู่ในตัวเกมเราแสดงเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะอู้สวยนะผมมองว่าสวยนะสวยโคตรเลยแต่ปกติดาบมันไม่มีไฟไม่ใช่เหรอถ้าเป็นดาบสนิมอะ เอ แปลกๆนะ ในอนิเมะไม่ใช่อย่างนี้โอเคเราก็ไม่ต้องตรงขนาดนั้นใช่ไหม อ่ะแล้วเราวางปู่เลยครับผมใช้ค่าวางอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้ยทำไมวงมันเล็กจังอะ โอ้ยตีเป็น โคน เอ แอล อี ครับเดี๋ยว เปิดเอ้ยเดี๋ยวปิด auto speed ก่อนอ่ะ ตีเป็นโคน เอ แอล อี ครับผม skill ประมาณนี้เลยโอ้ตีฟาดลงอย่างนี้นะครับ อู้ สวยสวยสวยเอ้ยชอบนะ เริ่มต้นนะครับผมก็จะตีเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับผม damage DoT เนาะแล้วก็ตีพื้นนะครับไม่ตีแอร์นะครับผมนี่เลยนะครับ damage เริ่มต้นนะครับผมก็จะเป็นหกแสนสี่นะครับผมนะครับ damage DoT อีกเจ็ดแสนหกนะครับ วงการโจมตีเนี่ย ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ cooldown สามจุดแปดสาม นะครับก็ตีเร็วนะเฮ้ยวางปุ๊บตีเร็วปั๊บเลยนะ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย นะครับโอ้ อัพแพงฮะ damage นะครับผมล้านแปดนะครับแล้วก็ damage DoT อีกสองล้านสองนะครับวงการโจมตีเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดสาม นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน เจ็ดพัน นะครับ นี่เลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็นสามล้านห้านะครับ damage DoT อีกสี่ล้านสองนะครับ วงการโจมตี สามสิบสามจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน เก้าพัน ครับผม นี่เลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็นห้าล้านนะครับ damage DoT อีกหกล้านนะครับอ่ะเดี๋ยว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 มาจากไหนเนี่ย อุ้ยมันฆ่าแล้วมัน summon อู้ อ๋อมันมี passive อย่างนี้ด้วยนะพอฆ่าปุ๊บแล้วมันจะ summon mon นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น่าจะ summon ทุกๆสามตัวหรือเปล่าโอ้โหมี passive อย่างนี้ด้วยนะครับผม โอเค damage นะครับผมเป็นห้าล้านนะครับผม damage DoT อีกหกล้านนะครับ แล้วก็วงวงการโจมตีเนี่ยสามสิบสามจุดเจ็ดนะครับ cooldown สามจุดสี่ห้านะครับผมตีโคตรไวนะครับอ่ะอัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผมเป็น Hell Soldier นะครับผมอ๋อนี่มันอะไรนะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือทหารนรกนะครับ เมื่อกี้เป็น cone เอ โอ อี ตอนนี้เป็น Circle เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะครับผม skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ skill สวยไหมโอ้ยอ๋อ เหมือนกองทัพประมาณว่าอัญเชิญกองทัพผีอะไรประมาณนี้อัญเชิญกองทัพ กองทัพนรกกองทัพนรกเออ damage นะครับผมก็จะเป็นสิบล้านนะครับ damage DoT อีกสิบสามล้านนะครับ วงการโจมตีเนี่ยสามสิบแปดจุดหนึ่งนะครับ cooldown หกจุดหนึ่งสามนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่เลย damage เพิ่มมาเป็น สิบสาม ล้านนะครับ damage DoT อีก สิบหก ล้านนะครับ ตอนนี้ตีไปแล้ว ยี่สิบเก้า ล้านนะครับผม วงการโจมตีเนี่ยสามสิบแปดจุดสาม นะครับ cooldown หกจุดหนึ่งสาม เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่เลย damage เพิ่มมาเป็น สิบหก ล้านนะครับ damage DoT อีก สิบเก้า ล้านนะครับ วงการโจมตี สามสิบแปดจุดสาม นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สามหมื่นสี่พัน ครับ นี่เลย damage เพิ่มมาเป็น สิบเก้า ล้านนะครับ damage DoT อีก ยี่สิบสาม ล้านนะครับตอนนี้ตีไปทั้งหมด สี่สิบสอง ล้านนะครับ ประมาณนี้ สี่สิบสอง ล้านแล้วนะ ระยะการโจมตีเนี่ย สี่สิบ นะครับผม แล้วก็ cooldown นะครับผม ห้าจุดเจ็ดห้า นะโอ้ cooldown ก็ได้อยู่นะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หกหมื่น นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผมเป็น North of Info Inferno นะครับผม โอ้ ไฟเหนือนะครับผม เพราะว่า skill ของของเอ่อปู่เนี่ยเหมือนจะเป็นการแบบประมาณแบบทิศเหนือทิศใต้นะครับผม skill เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ skill ของบังไคอะเนาะประมาณนั้น อันนี้คือทิศเหนือใช่ไหมอ่ะเอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หกหมื่น นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน skill นะ เปลี่ยนวงการโจมตีนะครับผมจาก Circle เอ อี เป็น Full เอ โอ อี นะครับผมประมาณนี้นะครับไหนดู skill หน่อยสิคือตีช้าแท้โอ้ตีลงพื้นนะครับ แล้วก็แค่นี้โอเค ก็ดีกว่าอีจิไก่อยู่นะ โอเค อ่ะ damage นะครับผมก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ damage DoT อีก สี่สิบห้าจุดห้า ล้านนะครับ แล้วก็วงการโจมตีเนี่ย สี่สิบสองจุดสอง นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยตีโคตรนานนะครับผม เก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ เกือบสิบวิเลยนะครับผมเอาขั้นต่อไปครับผม ใช้เงิน หกหมื่นห้าพัน นะครับ นี่เลย damage นะครับผมเป็น สี่สิบสอง ล้านนะครับ damage DoT อีก ห้าสิบ ล้านนะครับ วงการโจมตีเนี่ย สี่สิบสองจุดสอง นะครับ cooldown ลดลงนะเหลือ เก้าจุดสองศูนย์ นะครับ เก้าวิ เก้า เก้าจุดสอง ประมาณนี้นะครับผม อัพขั้นสุดท้ายครับผมก็จะใช้เงิน เจ็ดหมื่น นะครับ นี่เลย อันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วนะ damage นะครับผม ห้าสิบสอง ล้านนะครับ ตี DoT อีก หกสิบสาม ล้านนะครับ ฮะ อย่างนี้มันก็เก่งกว่าป๋าดิ ใช่ไหม เพราะอันเนี้ยมันตี ห้าสิบสอง ล้านใช่ไหม หกสิบสาม ตอนนี้ตีไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า อุ้ย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านเลยเหรอ อู้ แต่ตีช้านะครับ แต่เอาจริงๆนะ อืม ไปถ้ามี skill กดเนี่ย เอ้ย ถ้ามี skill ไอ้ skill tree นะครับผม ไอ้ต้นไม้เนาะ ลดได้ไปเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับ วงการโจมตีนะครับผม สี่สิบหกจุดสอง นะครับ cooldown เนี่ย เจ็ดจุดหกเจ็ด นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมองว่าถ้าอัพ skill tree นะ skill tree เนี่ยควรจะเป็นสายคิ เพราะว่าอัพเหมือนป่าไปเลย แต่ถ้าใครอยากได้ได้แบบ damage แรง damage ไวนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่จะไม่ได้แบบมันอาจจะแรงสู้คิไม่ได้ใช่ไหม แต่เราเน้น ดี พี เอส แบบตีไวโคตรๆอ่ะ ให้เน้นสาย damage นะครับ มันจะทำให้ตีจาก เจ็ด วิเนี่ยเหลือประมาณ ห้า วินะครับ ถ้าเป็นสาย damage นะ เพราะว่ามันจะลด cooldown เยอะมาก แต่ถ้าเป็นสายคินะครับ cooldown เนี่ยมันจะไม่ลด มันจะลดไม่เยอะ มันอาจจะเหลือประมาณ หก วิ แต่มันจะได้ระยะที่เยอะ แล้วก็ตีติดคิทีนึงเนี่ย ก็จะตีแรงมากนะครับผม อันนี้คือการแนวทางการอัพ skill tree เนาะ โอ้ ผมมองว่าเก่งนะ แต่วงมันเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ก็เอาในส่วนของซูคุนะก็อตลี่มาช่วยได้นะครับ ก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม แถมมัน summon ได้ด้วยนะ summon ก็ไม่ได้แย่นะครับ หกสิบห้า ล้านเลยนะ อุ้ย summon ดีอยู่นะ ดีกว่าดีโออีกมั้งเนี่ย เผลอๆดีโอเนี่ยแป๊บๆมันเดินมาสักแป๊บหนึ่งมันหายไปแล้ว อันนั้นไม่รู้เขาแก้หรือยังนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมว่าเก่ง ผมมองว่าปะเอ่อผมมองว่าปู่เก่งนะครับผม ยามาโมโตะเกนริวไซของเรานะครับ เก่งโคตรๆเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวยามาโมโตะเกนริวไซนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม